แก้วอยู่ที่ ลัดดาวัลย์ ศรีนครินทร์ค่ะ หรือว่าศรีด่าน 14 นะคะ เป็นหมู่บ้านที่มีความร่มรื่นมากค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านให้เช่านะคะ บนเนื้อที่ 120 ตารางวาค่ะ ต้นไม้สวยๆ ร่มรื่นนะคะ บ้านกว้างๆ ที่จอดรถขนาดใหญ่ รอบบ้านนะคะ มีต้นไม้ มีสนามหญ้านะคะ กว้างขวางมากๆค่ะสำหรับหลังนี้ ค่าเช่าราคาดีมากๆค่ะ ไม่แพงเลย ใครที่ต้องการเช่าบ้านหลังใหญ่นะคะ บรรยากาศร่มรื่น มีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองอยู่หน้าหมู่บ้านนะคะ แนะนำหมู่บ้านลัดดาวัลย์ ศรีนครินทร์หลังนี้เลยค่ะ ค่าเช่าน่ารักมากๆค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ บนที่ดินขนาด 120 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเยอะมากค่ะ กว้างขวางนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ มีห้องรับแขก มีห้องครัวนะคะ ให้เลย ส่วนรอบๆบ้านก็เขียวขจีค่ะ ในตัวบ้านนะคะ พื้นจะเป็นหินอ่อน เป็นบ้านทรงบรรยากาศ สไตล์แบบวินเทจนิดนึงนะคะ ใครที่ตามหาบ้านเช่านะคะ อยู่ในหมู่บ้านโครงการใหญ่ๆนะคะ หลังนี้ถือว่าใหญ่ให้มากๆ มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบนะคะ หลังนี้มีห้องแม่บ้านด้วย ไม่ว่าจะเป็นที่เตรียมอาหารหรือว่าครัวด้านหลังนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว แถมห้องแม่บ้านค่ะ ก็อยู่บริเวณห้องครัวด้านหลังนี่เองนะคะ ทำให้ใช้งานได้ง่ายมากๆค่ะ ชั้น 2 เป็นพื้นไม้นะคะ แล้วก็มีโซนห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นด้านนอกที่มีความกว้างมากๆ ห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็จะมีห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 ให้ด้วยนะคะสำหรับหลังนี้ บรรยากาศร่มรื่นมากๆค่ะ ใกล้บางกอกพัฒนา แมคโคร บิ๊กซี ฟู้ดแลนด์ ศรีนครินทร์นะคะ ใกล้โรงพยาบาลมากมาย หรือว่าจะเป็นเซ็นทรัลบางนา เมกะบางนานะคะ ใครตามหาบ้านเช่าราคาไม่แพง บนถนนศรีนครินทร์นะคะ แนะนำหลังนี้เลยค่ะ สามารถทักเข้ามาตามเบอร์ที่แก้วขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ